สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่รถไฟฟ้าสถานี Impact เมืองทองนะครับเดี๋ยววันนี้ซันจะ มา มาเดินเล่นที่ Impact นะก็เลยนั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับจากเอ่อ Muang Thongธานีนะสถานี Muang Thongธานีแยกเข้ามาที่ Impact นะครับสถานีแรกก็จะเป็น Impact นะครับสถานีถัดไปสถานีสุดท้ายนะก็จะเป็นทะเลสาบเมืองทองนี่ถ้าใครจะไปทะเลสาบเมืองทองก็อยู่ทางซ้ายมือนะครับถ้าใครจะกลับไปที่สถานีอิมเมืองทองนะครับก็จะอยู่ทางขวามือซึ่งตรงนี้คือสถานี Impact เมืองทองธานี เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง นะครับเดี๋ยวเราลงไปตรงนี้นะครับแล้วก็อย่างที่เราเคยพามาก่อนหน้านี้นะฮะวันที่เขาเปิดให้บริการตอนนี้ก็ยังให้บริการฟรีจนถึงวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับ ก็เดี๋ยว สิบหก หรือ สิบเจ็ด นะ <laughs> เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างนะครับเพื่อที่จะ เดินเข้าใน Impact นะครับ ก็ตอนนี้ คือเราอะตอนนี้บ่ายสามแต่ว่าเราอะมีธุระที่จะมาทำที่นี่ก็เป็นอาจจะเป็นช่วงค่ำนะครับก็อาจจะไปนั่งเล่นที่ศูนย์อาหารของ Impact ก่อนนะครับ ก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศนะตอนนี้เราก็กดเป็นบัตรมานะเพราะว่าเราจะยังไม่ได้ใช้ อันนี้ กดเป็นบัตรรายวันเป็นรายครั้ง <laughs> อะไรวะเป็นรายครั้งนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราต้องออกไปตรงประตูนี้ สแกนตั๋วออกนะครับ เราเดินลัดไปด้านนู้นก็ได้นะแต่ไม่รู้จะไปทางไหน เดี๋ยวออกก่อน ออกเรียบร้อยนะฮะนี่ไงเขาจะมีบอกอยู่ว่าทางออกไหนไปที่ไหน มีไป Impact เมืองทองลงไปชั้นบริการทั่วไปนี่คือชั้นบนสุดอ่ะชั้นบนสุดมันจะเป็นชั้นชานชาลานะครับลงมาชั้นหนึ่งตรงนี้จะเป็นชั้นที่แบบซื้อตั๋วแล้วก็ชั้นเข้าแบบในพื้นที่นะครับลงไปอีกชั้นหนึ่งถึงจะเป็นชั้นที่แบบชั้นบริการทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราลงไปอีกหนึ่งชั้นนะครับอยู่ฝั่งด้านนี้ แต่ Impact เมืองทองเขาแบบบอกอยู่ Exit สามครับ <laughs> สามชั้นเลยอะ อลังการมาก นี่เลยนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ เนื่องจากมีผู้โดยสารใช้บริการเป็นจำนวนมาก กรุณาซื้อตั๋วเที่ยวกลับไว้ล่วงหน้า ขอบคุณค่ะ Attention please. Due to high passenger numbers,
เขาบอกว่าสามารถซื้อตั๋วกลับล่วงหน้าได้ด้วยครับ
purchase
เนี่ยทางทางออกหนึ่งที่เรามาพามาครั้งนั้นนะทางออกหนึ่งมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับทางออกสองโรงเรียนวัดผาสุกแล้วก็ Impact ทางออกสาม ซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ดทางออกสี่เดี๋ยวเราออกทางนี้เลย ครั้งที่แล้วที่เราไปฝั่งทางประตูหนึ่งอ่ะมันจะมีเป็นแบบ community เล็กๆที่เหมือนว่าเป็นของโลตัสป่ะที่มันจะมีแบบว่าขายของกินของใช้อะไรเงี้ยนะฮะ ตรงนั้นก็มี อยู่ตรงข้ามกับวัดผาสุก อันนี้คือเดินมาแบบ พามาเดินเล่นนะฮะ คือถามว่าแบบมาทำไมวันไหนมีงานไหมมีอะไร เราไม่ค่อยได้แบบ สนใจเรื่องงานเท่าไหร่ อ๋อเดี๋ยวเขาจะมีงาน โอท็อป นะเนี่ยเขาติดไว้แล้วเนี่ย โอท็อป Mid Year Sale วันที่เจ็ดถึงวันที่สิบห้านะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ เอ้า วันนี้วันที่เท่าไหร่ <laughs> วันนี้วันที่ ที่เรามา เอาวันนี้วันที่หก <laughs> พรุ่งนี้มีงาน Mid Year วันที่วันที่เจ็ดแบบนี้ไงเขามีบอกอยู่ว่าเห็นไหมเปิด จะมีแบบเวลาเปิดปิดทางเชื่อม Sky Entrance ช่วงทดสอบระบบวันจันทร์ถึงศุกร์แปดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มเสาร์อาทิตย์แปดโมงเช้าถึงห้าทุ่มครึ่งนี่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 แล้วเข้าไปทางนี้ Impact นี่เดินมาจากรถไฟฟ้านิดเดียวนะครับทุกคน เห็นไหม อันนี้คือรถไฟฟ้าสถานี Impact เมืองทองธานีออกประตูสามแล้วก็เดินเข้ามาตึ๊ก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 แต่ว่าถ้าใครจะไปแบบทะเลสาบเมืองทองก็นั่งต่อไปนะครับยังไม่ต้องลงสถานี Impact นู่นทะเลสาบเมืองทองแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไกลกันมากนะทุกคนเห็นไหมอยู่ตรงนั้น มองเห็นอยู่ ทะเล <laughs> อยู่ตรงนั้นสามารถเดินไปได้เลยนะ ไม่ได้ไกลมากแต่เดี๋ยวเราเข้าไปใน Impact กันดีกว่า Impact Arena Exhibition and Convention Center ครับ ตรงนี้เป็น Challenger Challenger หนึ่งนะฮะ Impact เมืองทอง มาเดิน เฮ้ยแล้วพรุ่งนี้มันมีงาน Mid Year Sale อีกนะ คือเราต้องมาพรุ่งนี้อีกเหรอ พรุ่งนี้ต้องมาอีกเหรอหรือว่ายังไง Mid Year Sale อะ ไปเดินเดิน รถตัวนี้คืออันนี้เขาน่าจะทำใหม่นะคิดว่า เพราะว่ากินแบบ สีกินอะไรแบบยังมีอยู่บ้างเล็กน้อยนะ นี่เดี๋ยวเรา แล้วคือ <laughs> เรามองย้อนกลับไปนะ ทางรถไฟฟ้า จากเมืองทองธานีมาอิมแพคสูงมากคน เสาแบบสูงมากอุ้ยเดี๋ยวรถไฟฟ้าตรงนั้นเห็นไหม คือมันซูมได้ <laughs> มันซูมได้สูงสุดเท่านี้แล้ว Action Cam แล้วคือ ดูทางรถ สูงมากทางรถ แต่มันมองไม่เห็นนะ เห็นปะ นู่นนู่น เสาอะคือสถานีมันสามชั้นนะทุกคนชั้นหนึ่งเป็นชั้นแบบซื้อตั๋วบริการทั่วไปชั้นสองเป็นเอ้ยชั้นหนึ่งเป็นชั้นบริการทั่วไปชั้นสองเป็นชั้นซื้อตั๋วสแกนเข้า เข้าพื้นที่แล้วก็ชั้นสามนั่นเป็น จุดที่แบบว่า ขึ้นรถ ขึ้นรถไฟอะไรเงี้ย โอ้โหอลังการมากอันนี้นี่แบบอันนี้ก็แบบ เย็นสบายมากเลย โอ้โหแล้วคือพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้เขามีแบบว่างานไอ้เนี่ยนะ <laughs> เขามีการจัดงาน พรุ่งนี้ก็ต้องมาอีก <laughs> วันนี้มาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีก โอ้ Impact นี้มาบ่อยมาก เดี๋ยวเราเดินเดินไปดูบรรยากาศด้านนี้ด้านนี้ เขาก็จะมีแบบ เราต้องไปตรงนี้ เราไปตรงนี้แหละ แล้วก็เลี้ยวขวาเพื่อที่จะออกไปออกไปอีกโซนหนึ่งนะครับ ไป นั่งเล่นคาเฟ่ไปนั่งหาข้าวกินก่อน เข้าไปด้านใน โอ้ อยู่อยู่ตรงสกายวอล์กเมื่อกี้หนาวมากเย็นมาก พอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ Challenger หนึ่ง ร้อนวุบเลย เขาน่าจะยังไม่ได้เปิด ไม่ อ้าวพรุ่งนี้มีงาน เขาน่าจะจัดงานอยู่ข้างในอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยไปตรงนี้แล้วก็เลี้ยวขวานะฮะ เพื่อที่ออกไปข้างนอก ว้าว เป๊ะมากนี่ไงข้างในอ่ะ ข้างในเขาจัดงานรอเตรียมเต็มเลยอะทุกคน ใครอยากดูงาน โอท็อป Mid-Year Sale ยกมือขึ้น <laughs> ถ้าไม่มีใครอยากดูเราจะได้ไม่มา เนี่ย พรุ่งนี้นะฮะ วันที่เจ็ด เจ็ดถึงสิบห้าป่ะเมื่อกี้ Challenger นี่เดี๋ยวเราออกประตูนี้ แล้วก็ไปนั่งเล่นที่คาเฟ่ เดี๋ยวตอนค่ำๆแล้วค่อยไปเดินเล่น Impact Arena Impact Exhibition ประตูอัตโนมัตินะฮะ นี่อ่ะ มาแล้วเห็นไหม นี่แหละ ถึงหนูข้างล่างเดี๋ยวมันจะมีพวกร้านอาหารร้านข้าวร้านของกินอยู่ตรงนู้น เยอะแยะ ถ้าเราถ้าเราเดินมาตรงนี้ก็จะเป็นแบบโดมที่เขาอะไรนะที่เขาจัดคอนเสิร์ตบ่อยๆอยู่ตรงช่วงนี้ นะครับ คอสโมก็อยู่ข้างหลังนู้น นั่งวินไปนะทุกคนถ้าใครจะไปคอสโมอ่ะ ด้านนู้นก็เป็นแบบธนาเออเป็นโรงแรม เห็นไหม Impact Challenger นะครับ ด้านนี้จะเป็นโซนที่เขาจัด คอนเสิร์ตบ่อยๆ อันนี้คือ โซนนี้ก็เป็นโซนของกิน ถ้าขึ้นไปชั้นบนนะชั้นบนมันจะมีแบบโซนอาหารอยู่นะครับ ประมาณนี้แหละทุกคน เฮ้ยเขามีทางเลื่อนด้วย <laughs> เดี๋ยวเดินเล่นทางเลื่อนเขาก่อน ค่อยเดินย้อนกลับมา วืดโอ้ไวด้วยอ่ะ ก็คือมันเลื่อนด้วยแล้วก็เดินเองด้วยไง นี่ Challenger เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้คนจะเยอะตรงนี้เยอะมาก ชาเลนเจอร์ ตรงเนี้ย แล้วก็แถวเนี้ยก็จะเปิดร้านเขาเตรียมเขามาเตรียมของเตรียมอะไรกันแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้มันจะมีงาน นี่ถ้าเรามานี้ลงด้านล่างก็จะเป็นแบบร้านอาหารร้านของกินทั่วไปนะครับแต่ว่าถ้าขึ้นบนนี่เห็นไหม ศูนย์อาหาร Food Arena เปิดให้บริการแล้วอาคาร เดี๋ยวพอเปิดเข้าชั้นสาม นี่ Impact Arena อยู่ด้านนี้ ส่วนมากเวลาเขามีคอนเสิร์ตอะไรเขาจะมาแบบ Impact Arena กันนี่แหละ นี่เราจะไปตรงนี้ โซนอาหารพามาอีกรอบ โอ้ นี่ไงทุกคน โซนอาหาร มีของกินด้านในนะฮะ ศูนย์อาหารกาแฟ เย็นเย็นมากอะ อากาศเย็นเย็น มีอะไรกินนะ มันเป็นแบบ ร้านอาหารของกินอาหารก็ประมาณเจ็ดสิบห้าบาทร้อยบาท มีคุกไก่ฉีกแปดสิบห้าโอ้นี่ สามารถมานั่งเล่นตรงนี้ได้ร้านอาหารก็เยอะแยะเลย วันนี้แบบ มานั่งชิลได้นะทุกคน กินครัวคุณหม่อม ราคาก็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบ ร้านรสมือแม่ ร้านหมูฮ่องกงมีข้าวขาหมูอย่างนี้ด้วย นี่ อันนี้ก็มีขนมหวาน ร้านน้ำนะครับ ประมาณนี้ อุ๊ยที่นั่งเยอะมากเขาก็ทำสำรองไว้สำหรับเอ่อเวลาคนมางานไง มีคอนเสิร์ตทีนึงนี่โหคนเยอะมาก นี่ มีกับข้าว แต่ว่าเราแต่ว่าซานะเป็นคนไม่ค่อยกินข้าว จริงๆวันหนึ่งเราไม่ค่อยได้กินข้าวนะเราจะกินอย่างอื่นแทน <laughs> เราอาจจะกินแบบไม่กินข้าวแต่กินก๋วยเตี๋ยวว่า มันก็เหมือนกันปะ คือส่วนมากก็จะเป็นแบบกินของจุ๊บจิ๊บอะเหมือนแบบ กินอันนู้นนิดหน่อยนิดนิดหน่อยกินไปกินมามันก็ไม่ได้กินข้าวแล้ว อ๋อโอ้ยร้านอาหารอีสานรสแซ่บเริ่มห้าสิบห้าบาท นะครับ นี่ก็ถ้าแบบสนใจก็ลองแวะมาได้นะทุกคนมันก็จะเป็นแบบโซนชั้นบน อยู่อารีนา มาแลกไปแลกถุงแลกตั๋ว ซื้อกาแฟกินได้ เดี๋ยวเราไปนั่งคาเฟ่ด้านล่างดีกว่านะทุกคนเพราะว่า มันก็จะได้มีที่ชาร์จแบตด้วย <laughs> ไปนั่งเล่น นี่ฟู้ดอารีนานะครับ ด้านนี้ก็มีร้านกาแฟด้วยเห็นปะ เปิดให้บริการแล้วนะจ๊ะ ไปลงไปข้างล่างกันนะ ดูข้างล่างกันนะจ๊ะ น่าจะแค่นี้แหละ คือ ก็ถ่ายถ่ายแบบเล่นๆขำๆเนาะเผื่อว่าใครแบบ เฮ้ยไม่ได้ดูครั้งที่แล้วหรือว่าใครพลาดก็จะได้มาดูอันนี้ไป ถ่ายเรื่อยๆย้ำๆถ่ายย้ำๆคนก็จะได้ว่าจำได้ ไปไปดูด้านนี้ ด้านล่างก็จะมีเป็นพวกร้านอาหารเนาะ มีแบบโดน้องโดนัทมีร้านข้าว คือสำหรับพวกเราอ่ะไม่พาไปดูก็ไม่รู้เรื่องไงเข้าใจปะ <laughs> เราต้องไปเห็นกันเนื้อตาเนื้อเนาะ นี่โดนัท เป็นที่โดนัทดังนั้นโดนัท ไป ไปดูด้วยตาเนื้อกันนะ ไหนดูซิว่าแบบเป็นอย่างไรโอ้นี่ อ๋อมีเบอร์เกอร์คิง ตรงนี้มีเบอร์เกอร์คิงนะฮะ โอ้ออกมาร้อนวูบเลย นี่เบอร์เกอร์คิง แล้วก็ตรงนู้นเป็นเซเว่นอีเลฟเว่น อ๋อ on the table ก็มีนะนี่ on the table อยู่ด้านหน้า โอ้โห แดด อ๋อ นี่ไงเขาบอก mid year เจ็ดถึงสิบห้า นี่ on the table เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็บอนชอน นี่นะ ประมาณนี้นี่บอนชอน ก็ประมาณนี้แหละ คิดว่านะ ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนดีกว่า ให้ดูบรรยากาศ Impact Challenger